วัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าซื้อเค้กมาจ้าอยากกินอยู่ๆวันนี้ก็อยากกินเพื่อนๆจ๋านี่ ซื้อเค้กแถวบ้านตลาดโกสุมจ้าเนนูเทลล่ากับฝอยทองเพื่อนๆ อืม อืม แม่ไม่เคยอยากกินนะ ขนมพวกนี้ อยู่ๆวันนี้นึกอยาก อืมเพื่อนดู นูเทลล่ากับฝอยทอง อืม อืม เนื้อฉ่ำๆเลย อืม